ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ เนื้อว่าน 2497 นะครับ จนมาถึงหลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปสำคัญครับ เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมครับและศึกษาและสะสมร่วมคู่กันไปนะครับ คือหลวงปู่ทวด เนื้อว่านนะครับ ปี2502นะครับ รุ่นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ หรือว่าหลวงปู่ทวดรุ่นจอมพลนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ ผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ท่านให้ความเมตตาผมนะครับ ส่งพระองค์นี้ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นการศึกษาก่อนสะสมหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ที่มาของหลวงปู่ทวดรุ่นจอมพลนะครับ ด้วยเกิดจากสาเหตุเมื่อสมัยปี 2500 นะครับ 2502 นะครับ ท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ นายกรัฐมนตรีสมัยนั้นนะครับ ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเรานะครับ ท่านได้มาตรวจราชการที่จังหวัดภาคชายแดนภาคใต้นะครับ และเมื่อเสร็จจากภารกิจนั้นนะครับ ท่านแวะกราบนมัสการหลวงปู่ทวดไหว้หลวงปู่ทวดและกราบนมัสการพระอาจารย์ทิมนะครับ ครับ และท่านได้ปรึกษากับพระอาจารย์ทิมนะครับ ว่าจะสร้างหลวงปู่ทวด ขึ้นมารุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับ ในการที่ท่านมาตรวจหัวเมืองในครั้งนั้น และเพื่อมอบให้เป็น วัตถุมงคลนะครับ แก่ตำรวจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนในสมัยนั้นนะครับ และทำงานอยู่ภาคใต้ในสมัยนั้นนะครับ จำนวนการสร้างนะครับ สร้างเท่ากับพศนะครับ คือ 2,200 องค์นะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่หาชมได้ยากมากกว่าเนื้อว่านหรือรุ่นแรกนะครับ คือ 2497 นะครับ ด้วยจำนวนสร้างที่น้อยนะครับ จากการที่ผมสังเกตดูนะครับ รุ่นนี้ที่ไม่มีหมุนเวียนในท้องตลาดพระเครื่อง ก็เพราะว่าการ สร้างด้วยจำนวนน้อยนะครับ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักสะสมหลวงปู่ทวดนะครับ ครับทีนี้นะครับมาดูนะครับประวัตินะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ สร้างด้วยเนื้อว่านนะครับ มีด้วยกัน3พิมพ์นะครับ คือพิมพ์ใหญ่ ครับพิมพ์ใหญ่2พิมพ์นะครับคือพิมพ์วัดช้างให้ ครั้งแรกนะครับและมีอีกพิมพ์ใหญ่พิมพ์หนึ่งที่เขาแกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยคนแกะพิมพ์นะครับเป็นน้องชายของนายอนันต์คณานุรักษ์นะครับผู้สร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับคือคุณสุวิทย์คณานุรักษ์นะครับเป็นคนแกะแบบนะครับ มีทั้งแบบพิมพ์ใหญ่2พิมพ์และพิมพ์พระรอดนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านนะครับผมอยากให้ผู้ชมได้รับชมนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนิยมนะครับเป็นเนื้อผสม เนื้อว่านนะครับผสมดินดำนะครับผสมเนื้อว่านปี97นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่แกะใหม่นะครับเมื่อปี2502นะครับ ครับให้ท่านสังเกตพิมพ์ทรงให้ดีนะครับหน้าตาของหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนิยมนะครับแก่ดินดำนะครับ เฉดสีของรุ่นนี้นะครับมี2สีนะครับคือสีดำนะครับสีดำคือส่วนผสมของว่าน97และดินดำนะครับกับว่านยานะครับกับสีเทานะครับเป็นเนื้อว่านผสมผงนะครับ ตามประวัตินะครับ ที่มี2สีนะครับเพราะว่าสมัยนั้นนะครับหลังจาก ท่านจอมพลได้กราบนมัสการพระอาจารย์ทิมนะครับให้นายทหารนะครับขี่เครื่องบินนะครับมาเอา สมเด็จกุบางขุนพรหมมาผสมใส่เนื้อพระรุ่นนี้ด้วยนะครับจึงทำให้พระมี2เฉดสีนะครับแต่สีที่นิยมนะครับคือสีดำนะครับเหมือนกับองค์ที่ผมรีวิวองค์วันนี้นะครับให้ท่านผู้ชมจดจำพิมพ์ทรงให้แม่นนะครับจำนวนสร้างน้อยนิดนะครับแต่ว่า สาเหตุที่จัดสร้างนะครับน้อยเพราะว่าสร้างจำนวนพศนะครับและเป็นพระเนื้อว่านนะครับอาจจะแตกหักชำรุดนะครับ บางคนเล่นพระหลวงปู่ทวดมานานนะครับอาจจะ 20-30 ปีนะครับแต่รุ่นจอมพลนี้ โอกาสเห็นได้เจอได้น้อยมากนะครับกับคลิปวันนี้นะครับถือว่าเป็นกำไรนะครับถึงเราจะไม่ได้ครอบครองนะครับแต่ผมเน้นให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมองค์จริงนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลบางครั้งผมอาจจะผิดพลาดนิดนึงนะครับแต่เรื่องพระนี่ครับผมให้ผู้ชมได้รับองค์จริงเลยนะครับ ด้านหลังขององค์พระนะครับจะตอกคำว่าวรนะครับย่อมาจาก วารีบรรพตนะครับเป็นชื่อทางการของวัดช้างให้นะครับเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีสร้างในสมัยนั้นนะครับเขาจึงอยากให้มีชื่อทางการนะครับบางองค์ก็ปั๊มทันนะครับบางองค์ก็ปั๊มไม่ทันนะครับสาเหตุเพราะว่า ท่านพระอาจารย์ทิมยังไม่ได้ว่าจะระบุสร้างนะครับแต่ท่านนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นก็คือท่านจอมพลนะครับมาขอให้จัดสร้างนะครับเลย ฤกษ์ยามในการจัดสร้าง พึบพับทันทีนะครับเลยไม่มีเวลานะครับเลยจัดสร้างมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ครับและรุ่นนี้นะครับยังเป็นพระที่มีประสบการณ์ดังอีกรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีข่าวนะครับคือท่านประธานาธิบดีของฝรั่งเศสสมัยนั้นนะครับ คือ นายพล เดโกชานเดโกนะครับของฝรั่งเศสนะครับที่ท่านจอมพลสฤษดิ์นะครับท่านได้มอบพระให้กับประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะครับท่านได้พกพาองค์นี้ไปนะครับแล้วก็ ถูกลอบสังหารนะครับแต่ท่านก็รอดมาได้จึงเป็นข่าวดังนะครับรุ่นนี้นะครับ ถ้าท่านอยากได้ข้อมูลให้ท่านหาอีกทีหนึ่งนะครับแต่องค์นี้วันนี้นะครับผมนำเสนอพระนะครับเอามาให้ท่านดู แบบจริงๆเลยนะครับองค์นี้ชัดเจนนะครับเป็นเนื้อดินดำกับว่านยานะครับสภาพเก่าเก็บนะครับไม่ได้ใช้นะครับแห้งตามกาลเวลานะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับรุ่นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2502 นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่ทวดนะครับที่หาชมได้ยากมากกว่า รุ่น 2497 นะครับเพราะว่าจำนวนสร้างมีน้อยนะครับครับพระอาจจะแตกหักชำรุดนะครับครับแต่สำหรับผมกับคุณอานะครับคุณอาเมตตาผมเสมอนะครับให้พระ ผมมารีวิวให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเราถือว่าเราเล่นพระแบบมีกำไรนะครับได้ชมองค์จริงนะครับ ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับรุ่นจอมพลสฤษดิ์ปีพ.ศ. 2502 นะครับประวัติการสร้างชัดเจนนะครับแต่ก่อนที่คลุมเครือนะครับเพราะว่า เขาหาประวัติหาพระมาลงไม่ได้ครับทีนี้มีพระเขาเขียนประวัตินะครับจำนวนสร้างไม่เยอะนะครับ 2,000 กว่าองค์ครับ 2,002 องค์นะครับเท่ากับพศนะครับพระจึงมีบ้างมีให้เห็นบ้างมีแตกหักบ้างนะครับองค์นี้เป็นพระ แต่ดินดำนะครับผสมว่านนะครับเป็นเนื้อสีดำเนื้อนิยมนะครับเนื้อจะแห้งเก่าตามกาลเวลานะครับพระรุ่นนี้ครับส่วนมากด้านหลังจะลานนะครับเกิดจากการผสมขององค์พระนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับหลวงปู่ทวดรุ่นจอมพลสฤษดิ์นะครับผมก็ขอจบเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใด ผมกราบขออภัยมาเช่นเคยนะครับจากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ